แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง
วันนี้เรามาถ่ายกันที่บางแสนนะฮะ
บางแสน
สาหัสเลย
บอกได้เลย ละอุครับผมละอุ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 
แสดงว่าเย็นมาก
เย็นมาก
ขอดูแขนหน่อย <laughs> เมื่อเช้าเป็นอีกสีหนึ่ง
ตอนนี้
เปลี่ยนเลย
ใช่
ไปดำนามานะฮะพระเอกไปดำนามา นี่ แล้วเสื้อของพวกเราแต่ละคนนะไม่มีแขนด้วย
สบายใจ
ครับหลับก่อนนะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars.
ตั้งใจทำงานค่ะอย่าเหลือบดูผู้ชาย
สวัสดีค่ะ
อย่าเหลือบดูผู้ชาย
แต่งตามหนูอันผู้กันอยู่นี่ลูกแต่งเองไปก่อนตา น่าจะดูผู้ชายล้างแผลหน่อยนึง
ร้ายกาจมากเลยเธอ
แม่
แต่งหน้าอยู่
ผู้หญิงก็คือผู้หญิงผู้ชายก็คือของเรานะผู้ชาย เดี๋ยวหนูจะตั้ง
ต้องมารอช่างนะคะช่างใหญ่
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นนักแสดงนิดนึงอะค่ะ
นักแสดงเลยต้องมานั่งรอนะคะ รอสักไม่เป็นไรเนาะ
ช่วยบอกวิธีกินไงไม่ให้ผอมหน่อยครับ ฮะก็กินกินไป โอ้โห วิธีง่ายมากเลย ทำไมพี่ก็ทำแบบนี้แต่พี่ลงพุงจังวะ